ก็ติดออกนึกออกครับที่ปั๊มน้ำมัน มาครับแกก็มาพูดให้ฟัง แล้วก็มาร่วมกันแก้ปัญหานะครับเมื่อวานถือว่าผมก็ผมกับทีมงานก็เจอปัญหาเยอะครับเกี่ยวกับระบบเสียงเสียงมันเดือดอีเอาไม่จบเอาไม่อยู่ได้ทั้งคุณคำ คำเขียนลูกชายคุณคำเขียนแม้กระทั่งดับเมียน เนี่ยก็มาร่วมกันคิดร่วมกันแก้ปัญหาจนกระทั่งวันนี้ก็ฟังสบายขึ้นมาหน่อยนึงนะครับก็ไม่รำคาญหูว่าอย่างนั้นเถอะ ก็ขอบคุณบุคคลที่ผมกล่าวนะครับที่ได้มาร่วมกับผมเพื่อแก้ปัญหาทั้งๆที่ปัญหานี้ก็ เคยเจอเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่เยอะนะครับแม้แต่อุปกรณ์นี้ครับเมื่อวันที่สิบนะครับไปทดสอบระบบเสียงที่ใต้พระรามแปดนะครับเพื่อเพื่อการที่ จะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบครับจะเสด็จเป็นองค์ประธานไปทอดกฐินพระราชทานณวัดอรุณนะครับก็จะเสด็จโดยทางอะไรเขาเรียกพระ พยุหยาตราทางชลมารคนะครับก็ไปทดสอบระบบเสียงก็ไม่เจอปัญหาแต่มาที่นี่เจอปัญหาประมาณนั้นก็เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อโอเคก็ขอ บอกกล่าวไว้อย่างนี้ลำโพงที่ท่านฟังอยู่นี้ครับก็ไม่ได้วางขายณท้องตลาดนะครับถ้าแบรนด์ถ้าติดเป็นความหมายก็คือ เอส เค Series เอส เค Series นะครับทั้งสิบนิ้วสิบห้าเอ่อสิบแปดนิ้วเอ้ยสิบสองนิ้วสิบแปดนิ้วนะครับไม่ได้วางขายท้องตลาดก็จะทำไว้เผื่อใครสนใจก็ เป็นแบบสำเร็จเลยพร้อมใช้นะครับก็ขออนุญาตขอกราบพระอาจารย์เลยครับว่านิมนต์ท่านเถอะนะครับ
ครับผมเชิญครับ
ได้ครับ
เราฟังเราฟังครับ โอ้ มาเรียมเตียงอาดอกเง คุณมนายเอ้ย โยนเอ้ยจนเขารบว่ายายาตา
บัดนี้เอานี่ไปต่อ อ๋อครับผมครับ อ๋อ พอดีผมว่าจะกลับไปอาจารย์เนี่ย พอดีผมทำสเต็ก ไอตัวลำโพง อ่ายี่สิบเอ็ดนิ้วแม่เหล็กสองก้อนนะครับเอาให้ผมนะครับผมบอกเลยครับ อ่าผมว่าจะวันนี้ต้องพร้อมกันตู้นะครับตอนยี่สิบเอ็ดพอดีผมมีออเดอร์มากำลังจะ พอดีเมื่อวานผมโทรมาผมเห็นเบอร์อยู่แต่พอดีผมการเน็ตมั่วเลยไม่ได้ยินครับ อันมีลูกค้ามาผมเลยนั่งนั่งงานล่ะนั่งไม่พูดอ่ะ อันบ่มีคนอาหารคนมาเข้าไป
D J Anton Remix.
Sakit-sakit ba?
D J Anton.
นะครับขอบคุณครับอ่าอีกนิดหนึ่งอ่ะ
ครับก็ขอบคุณ อาจารย์สมชายแล้วก็ขอบใจ ผู้กำหนดเวลาแล้วก็ทุกคนเลยครับที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้
ครับผม
Power นะครับก็เป็น
ครับ
Power ที่โอบอ้อมได้วิจัยกันขึ้นมานะครับ
ครับ
ก็เป็น Part เอ บี Bit
ครับผม
นะครับ เอ บี Bit
ครับ
ทุกส่วนครับก็ วิจัยแล้วก็ผลิตที่โอบอ้อมทั้งหมดนะครับมีอุปกรณ์เท่านั้นที่นำเข้าไปนะครับก็ยืนยันว่าผลิตแล้วก็วิจัยโดยโอบอ้อมเอง
ครับ
ก็ประมาณนั้นก็
ครับผม
ขอบคุณครับดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วม
ครับ ยินดีต้อนรับทุก
ในครั้งนี้ด้วย
ทุกทุกปีเลยครับผม
เนี่ยครับแม้แต่การฟังเสียงนี่เสียงผมนะครับ นี่เสียงผมนะครับ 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 นี่เสียงผมนะครับโอเคขอบใจครับ
ขอบคุณครับสำหรับเฮียสมควรนะครับโอบอ้อมจากจังหวัดนครสวรรค์นะต่อไปครับก็